สวัสดีครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ นะครับผม FC หมอลำเพชรลำเพลินเฮาสู่คู่สู่คนนะครับผม ทั้งผู้ที่อยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับผม อยู่ในประเทศก็ดี พี่น้องครับผม มื้อนี้นะครับผม ตามสัญญาพี่น้อง โต้นพรัตน์สิพาเลาะนะครับผม ไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนาพี่น้อง ได้โดนๆ เทื่อได้กลับบ้านมานะครับผม เบิ่งข้าวไฮ่นะครับผม เบิ่งข้าวน้ำซ้ำปลาพี่น้อง เอ้า เราไปพบพ้อกันในช่วงต่อไปครับผม ตอนนี้ก็ย่างนะครับผม ไปเลาะพี่น้อง <laughs> นะครับ โดนๆ เทื่อได้เมือบ้านพี่น้องครับ ป่าไผ่พี่น้อง คันแม่นหน้า เอิ้นว่าหน้าหนาวกับหน้าแล้งนะครับ บรรยากาศสิดีอยู่พี่น้อง แต่หน้าฝนก็สิจืดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องครับ ตะกี้สิมีป่าไผ่เต็มเลยพี่น้อง นี่เลาะนี่นะครับผม เป็นป่าไผ่นะครับพี่น้อง สิบ่ฮกปานนี้เด้พี่น้อง อันนี้มันหน้าฝนนะครับ หญ้ามันเลยโป่งหลายนะครับพี่น้อง นี่นะครับ มาเขียนอูนอนเล่นอยู่นี่แหละพี่น้อง ตะกี้ก็ได้นะครับ ตอนเลี้ยงงัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าเด้อพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้คือปลูกหญ้าไว้เบิดเลยเด้อพี่น้อง นี่ อันนี้คือหญ้านะครับผม ปลูกหญ้าไว้นะครับผม มองหัน อันนี้ก็แต่ละหญ้าสิบ่ประเภทบ่คือกันเด้อพี่น้อง แต่ละหญ้าจะไม่เหมือนกัน หาลางคนก็ว่าแพงโกลาหญ้าหวานแน่นะครับผม หญ้าคอมมิวนิสต์แน่นะพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้คือที่ฮอยเกี่ยวเมื่อวานนี้ นี่นะครับ รอยเกี่ยวเมื่อวานนี้อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศนะครับ อาจจะผู้ฮ้ายแน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้พากย์ก็ได้ <laughs> นะครับ ฮอยเกี่ยวเมื่อวาน อ้ายเพิ่นเกี่ยวนะครับ อ้ายชายลาวกลับมาแต่เฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ลาวมาอยู่บ้านนะครับ บ้านนำยายนะครับ แล้วก็นำลุงนะครับ ออกมาอยู่นากันสามคน รอบข้างรอบแอวก็จะเป็นหม่องนี้นะครับ เห็นหินเหลี่ยมๆ บ่พี่น้อง นี่ หม่องนี้ จะเป็นเถียงนาคนคือกันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ออกมาอยู่นาคือกันนะครับผม ประมาณสองสามหลังคานะครับ สองสามเถียงนะครับ เพิ่นก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงแบะนะครับ บรรยากาศคักครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวไปพบพ้อช่วงต่อไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าน้อยครับนี่ เอิ้นหญ้าอีหยังน้อนี่ อันนี้ก็เกี่ยวนะครับ แต่ละหญ้าคุณสมบัติรสชาติก็สิบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าโต้นพรัตน์ก็เคยซิมแล้วนะครับผม แต่ละรสชาติมันจะไม่เหมือนกันนะครับผม หาลางอันนึงจะเป็นออกฝาดๆ จืดๆ อีกอันนึงจะเป็นออกหวานๆ นะครับ เพราะว่าหญ้าแต่ละประเภทมันไม่เหมือนกันนะครับผม นี่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหม่องเลี้ยงงัวนะครับ หน้าหนาวพี่น้อง หน้าหนาวจะบรรยากาศดีแฮงพี่น้องครับ หน้าหนาวนี่จะบรรยากาศดีแฮงนะครับ แต่ว่าหน้าฝนมันจะฮกแน่จักหน่อยพี่น้อง ตะกี้แถวนี้นี่เป็นไฮ่นาเบิดเด้ครับ แต่ว่าซุมื้อนี้เขาเจ้าไถนาดินเฮ็ดนาออกนะครับ เขาเจ้าปลูกมัน ปลูกข้าวโพด ปลูกอ้อยไปจั่งซั้นพี่น้องครับ ตามกาลและเวลาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ลุงเพิ่นสิเสียบไฟ เอิ้นว่าไฟช็อตงัวเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง เฮ้ย หายใจเต็มอิ่มพี่น้องครับผม มาบ้านมาซองแล้วก็ได้ งัวก็จะเหลืออยู่เท่านี้แหละพี่น้องครับ เพราะว่าก็งัวตัวของแม่ก็ได้ขายไปแน่นะครับผม ก็สิเหลืองัวของยายแล้วก็งัวของลุงนะครับ งัวโตก็จะเหลืออยู่ประมาณโตสองโตนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ห้ามไปใกล้เด็ดขาดเลยพี่น้อง ดูดคน คนก็เจ็บด้วยครับนี่ แต่งัวก็ยังเจ็บนะพี่น้อง ว่าหนังมันหนาๆก็ได้นะครับ หน้าหนาวจะเป็นบรรยากาศที่ดีมากพี่น้องนะครับ หน้าหนาวนี่จะดังไฟอยู่นี่ ดังไฟอยู่ใต้ต้นตองนี่พี่น้อง เอิ้นต้นตองกุงกับต้นกระเดาพี่น้อง อันนี้จะเป็นต้นบักตะโขบนะครับ สองต้น แล้วก็จะมีต้นอีผักอีหุ่มพี่น้องนะครับ อยู่หั่นนะครับพี่น้อง ตะกี้หลายพี่น้องครับผม ต้นตองกุงหลายครับผม นำหลายทางนี่แม่นเบิดเลยเด้อพี่น้อง โตยังจำความได้นะครับ สมัยนั้นพ่อตาเราเฮ็ดนานะครับ แต่พอเบิดพ่อตาไปก็ด้วยสังคมด้วยวัฒนธรรมนะครับ มันเปลี่ยนไปสมัยด้วยสมัยนะครับ ก็เลยบ่มีคนเฮ็ดนา ก็จะเฮ็ดแค่บางส่วนนะครับ เฮ็ดหน่อยๆนะครับ บ่เฮ็ดหลายคือตะกี้นะครับ นี่พี่น้อง โอ้ มีตัวใหม่มาพร้อมเลยนี่พี่น้อง ตัวนี้บ่เคยเห็นจักเทื่อ ตัวนอนเต็บเสียบอยู่นี่ โอ้ เหลือส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย งัวก็ได้ เอา อีหล่าคือบ่ลุกขึ้นกินหญ้านำหมู่ นี่ก็เป็นไฮ่นาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม สิเป็นไฮ่นา ไว้ทำนานะครับผม ตะกี้ก็มาใส่เบ็ดอยู่นี่พี่น้องครับ คันแม่นบ่ได้ไปใส่กะ นาโตจะมีอยู่หม่องนี้ หม่องจะเป็นหม่องนายายนะครับ นะ หม่องนี้จะเป็นนายายนะครับ เจ๊ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> เฮ้ย ลุงเรามาตัดหญ้าพี่น้องครับ ลุงเรามาตัดหญ้า มันเลยทรงแปนเนี่ยจักหน่อยนะครับ พี่น้องบรรยากาศนะครับ คันแม่นมีโอกาสว่างๆนะครับ ก็อยากถ่ายวิดีโอนะครับผม ใส่เบ็ด ใส่ขอให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่พี่น้องนะครับผม ป๊าด ฝนตกหลายจนว่าน้ำหลาก ตะกี้ท่วมคักกว่านี้เด้อพี่น้อง ตะกี้ท่วมคักกว่านี้นะครับ นั่น ได้ยินบ่พี่น้อง ดองกัน สบรถ เสียงกบพี่น้องครับ กบมันเต้น เฮ้ย สระน้อยนี่จนว่าน้ำโหง น้ำล้นพี่น้องเอ้ย ฝนดีหลายพุ้นนะ อยู่ข้างในพุ้นนะพี่น้อง คักบ่บาดนี้ ปลาบ่อึดพี่น้อง มันออกจากสระนะครับ เฮาก็มาใส่เอา ว่าจะเป็นปลาเข็ง ปลาค่อนะครับผม หลายนะครับผม ปลาขี้เดือดก็มีนะครับ ปลาซิว ซิวเอ้า ปลาสร้อยนะครับ มีเบิดละพี่น้องนะครับ อันนี้โต่งนะครับผม โต่งลุงเราใส่ไว้พี่น้อง ป๊าด บ่ได้มายามโดนได้นี่ คราวหนึ่งเด้อพี่น้อง มีแต่บักหอย แต่บักหอยกับปลาเข็งพี่น้อง ใส่ละ โอ้ เห็นบ่พี่น้องครับ ปลาเข็งน้อยกับบักหอยนะครับ นี่ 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 บ่พอสิอันนั้นพี่น้อง เอา ตั้งใหม่พี่น้องครับ อันนี้ก็เอิ้นโต่งอีกชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับ เป็นโต่งอีกชนิดหนึ่งคือกัน ใส่มันพอดีปากนะครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยครับผม หาเทื่อกล้องมันนั่น บ่อันนิ่งนะครับ พี่น้อง โอ้ น้ำโหงคักครับพี่น้อง ดูนะ ป๊าดติโต แต่สมัยตะกี้โตนพรัตน์เรียนอยู่ โดดโรงเรียนมาเอาปลาสานี่แหละพี่น้อง แต่ว่าน้ำบ่หลายปานนี้พี่น้องครับ พี่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ช่องโตนพรัตน์หรือว่าพระเอกโต่ยศรีนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินเฮาสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับผม ที่มาให้กำลังใจนะครับผม ซัพพอร์ตและก็สนับสนุนช่องพระเอกโต่ยนะครับผม ช่องโตนพรัตน์นะครับผม ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสพี่น้อง หน้าหนาว โตนพรัตน์นะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้อง มารับชมบรรยากาศนะครับผม ท้องไฮ่ท้องนานะครับผม วิธีการเลี้ยงงัวหน้าหนาว <laughs> เป็นอยู่จั่งใดนะครับผม ของโต้นพรัตน์เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณพ่อๆ แม่ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องโต่ยศรีเด้อพี่น้องนะครับผม ขอขอบพระคุณมากๆ นะครับผม ให้ทุกๆ ท่านอายุ วรรณะ สุขะ พละนะครับผม ธนสารสมบัติทุกประการ ความเจ็บอย่าสู่ได้นะครับผม ความไข้อย่าสิมีเด้อ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ